สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดป่าตองนะครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวภูเก็ตนะครับ มาเที่ยวป่าตอง ซึ่งวันนี้ก็จะมีงานชื่อหรอยริมเลนะครับ จะเป็นงานที่เป็นเทศกาลของป่าตองนะครับ จะเป็นพวกเทศกาลอาหารต่างๆนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จัดที่ลานบางลานะครับ ก็จะมีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปต่างๆนะฮะ อ่ะ มาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไปซื้ออาหารมากินที่โรงแรมนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินต่างๆนะครับ ที่ตรงเนี้ยก็จะเป็นภาพถ่ายนะครับ เนี่ยป่าตองบีชตรงเนี้ยฮะ แล้วก็ นี่ฮะ อะไรกัน เป็นงานหรอยริมเลภูเก็ตนะครับ อยู่ที่ป่าตอง 19 ถึง 21
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในบริเวณงานค่ะ วันนี้นะคะเราเป็นการจัดงานครั้งที่ 2 นะคะ ในงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองของดีชาวภูเก็ต หรอยริมเลค่ะ ที่ภาษาใต้ที่เราเรียกว่าหรอยริมเลนะคะ แล้ววันนี้ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ในวันที่ 2 ที่เราจัดงานนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมดีๆบนเวทีนะคะ ที่จะมอบให้กับทุกท่านค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ท่านใดที่ลงมาบริเวณมุมนี้นะคะ ที่จะบอกเลยว่าเราไม่ได้มีงานอยู่บริเวณนี้เท่านั้นนะคะ ท่านสามารถเดินไปได้ไกลสุดๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ ในบริเวณริมหาดชายหาดทั้งหมดนะคะ เราก็ยังมีในส่วนของจุดเช็คอินค่ะ และในวันนี้เทศบาลเมืองป่าตองนะคะ เราก็มีจุดเช็คอินเพิ่มขึ้นมานะคะ ในการจัดงานวันนี้ค่ะ จังหวัดภูเก็ตร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ เช็ค เสียงตัดใช่ไหมคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะ และเทศบาลเมืองป่าตองค่ะ ร่วมกันจัดงานค่ะนะคะ
และอันนี้นะครับที่เราซื้อมาก็จะเป็นกระดูกหมูนะครับ กระดูกหมูเนี่ยจะ 250 นะครับ กุ้งเนี่ย 300 นะครับ หอย 200 นะครับ ตัว 70 บาทนะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็มีแซลมอนครับ แซลมอนเนี่ย 240 นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยอร่อยนะครับ แล้วก็อันนี้หอยครับ หอยเนี่ย 200 กับ 150 นะครับ นี่คือทั้งหมดครับ